เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
19 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ
เกาะติดไทยสู้โควิด -19 อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเว้นระยะห่างทางสังคม
วิษณุยันคณะกรรมการฟื้นฟูการบินไทยไม่ใช่ซุปเปอร์บอร์ดเป็นเพียงมินิบอร์ดค่ะ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวชี้แจงถึงกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลงนามคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการติดตามการดำเนินการแก้ไขปัญหาบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนที่มีตนเองเป็นประธานว่าคณะกรรมการชุดดังกล่าวไม่ใช่ซุปเปอร์บอร์ดแต่เป็นบอร์ดที่เชื่อมโยงในฐานะเป็นคนกลางระหว่างรัฐบาลกับบริษัทซึ่งเดิมไม่ต้องมีตัวกลางเพราะตอนนี้เป็นรัฐวิสาหกิจก็สามารถติดต่อได้เองแต่เมื่อเป็นเอกชนแล้วก็เหมือนการติดต่อระหว่างแอร์เอเชียและเจแปนแอร์ไลน์ที่จำเป็นต้องมีคนกลางนายวิษณุกล่าวอีกค่ะว่าทั้งนี้หากถามว่าทำไมต้องมีคนกลางและทำไมต้องติดต่อคำตอบคือรัฐวิสาหกิจ 80 กว่าแห่งถือหุ้นกู้ที่อยู่ในนั้นก็จะมีคนเดือดร้อนอีกทั้งตำรวจก็ยังต้องมีการสอบสวนว่าใครผิดใครถูกในเรื่องการขายตั๋วหรือขายอะไรต่อมิอะไรรัฐบาลก็จะไม่มีโอกาสทราบขณะเดียวกันก็อาจมีการไปยืดการเข้าสู่กระบวนการแผนฟื้นฟูซึ่งสุดท้ายก็จะไม่รู้ว่าอะไรที่ไหนข้อสำคัญคือการบินไทยยังสามารถที่จะบริหารองค์กรอยู่ได้โดยยังต้องใช้สนามบินและติดต่อกองทัพอากาศซึ่งหากไม่ตั้งคณะกรรมการชุดดังกล่าวก็จะไม่มีช่องทางตรงนี้และอาจทำให้การฟื้นฟูสะดุดได้อย่างไรก็ตามยืนยันว่าไม่ใช่ซุปเปอร์บอร์ดแต่เป็นเพียงมินิบอร์ด เท่านั้นค่ะ ต่อกันที่กกต.เผยรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสสลำปางเขต 4 จำนวน 5 ราย สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เผยแพร่เอกสารตามที่มีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำปางเขตเลือกตั้งที่ 4 แทนตำแหน่งที่ว่างและคณะกรรมการเลือกตั้งได้มีมติกำหนดให้วันเลือกตั้งเป็นวันเสาร์ที่ 20 มิถุนายน 2563 กำหนดวันรับสมัครรับเลือกตั้งตั้งแต่วันศุกร์ที่ 22 พฤษภาคม ถึงวันอังคารที่ 26 พฤษภาคม เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ณ ศาลาประชาคมอำเภอสบปราบจังหวัดลำปางนั้นสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลำปางขอแจ้งรายชื่อผู้สมัครตั้งแต่วันเริ่มวันรับสมัครจนถึงวันสิ้นสุดการรับสมัครรวมจำนวนผู้สมัครทั้งสิ้น 5 รายดังนี้ค่ะ 1. นายวัฒนาสิทธิวังพรรคพลังประชารัฐ 2 ร้อยตำรวจโทสมบูรณ์กล้าผจญพรรคเสรีรวมไทย 3 นายอัมพลคำศรีวันพรรคพลังท้องถิ่นไทย 4 นายองค์อาจสินอนันต์เศรษฐ์พรรคไทยรักธรรม และ 5 นางสาวปฏิตาชัยมุนชื่นพรรคเศรษฐกิจใหม่ค่ะ ปิดท้ายกันที่ครม.ไฟเขียวสินเชื่อเพื่อชาวประมงวงเงินรวม 10,300 ล้านบาท พร้อมต่ออายุโครงการประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อีก 1 เดือนค่ะ นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ว่าที่ประชุมเห็นชอบการปล่อยสินเชื่อเพื่อชาวประมงวงเงินรวม 10,300 ล้านบาทเพื่อเสริมสภาพคล่องช่วยชาวประมงรวม 2,800 รายหรือเรือประมง 4,800 ลำโดยคิดอัตราดอกเบี้ย7% ต่อปีโดยผู้กู้จ่ายดอกเบี้ย4% รัฐบาลจ่ายชดเชยให้3% โดยดำเนินการผ่านธนาคารออมสินวงเงินสินเชื่อ 5,000 ล้านบาทสูงสุดไม่เกินรายละ 10 ล้านบาทขนาดเรือประมง 60 ตันกรอสขึ้นไปและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.วงเงินสินเชื่อ 5,300 ล้านบาทรายละไม่เกิน 5 ล้านบาทสำหรับเรือขนาดต่ำกว่า 60 ตันอย่างไรก็ตามนะคะคุณสมบัติผู้กู้ได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลมีเรือประมงสัญชาติไทยและมีการประกอบอาชีพไม่ต่ำกว่า 1 ปีไม่ นอกจากนี้นะคะที่ประชุมยังอนุมัติการขยายระยะเวลาโครงการประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปีการผลิต 2562/2563 ออกไปอีก 1 เดือนซึ่งจะช่วยเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ได้กว่า 150,000 ครัวเรือนค่ะ จบการเสนอข่าว 19:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.